สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับวันนี้หมอรวยมาตามแนวทางของแม่แขกนะครับพอดีแม่แขกฝันดีดีพี่น้องเพิ่นฝันไว้อหย่างเพิ่นว่าได้บักหลายนะครับลองไปติดตามแนวทางของแม่แขกกันในวันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับเพิ่นฝันเด้อพี่น้องเข้าไปตามกันเลยครับ
เจ็ดโมงสิบ
สวัสดีครับแม่แขกครับ
สวัสดีจ้า
มาตามแนวทางด่วนๆแต่เช้าเริ่มมาเนี่ยเฮ้ยฝ่ากเห็นงานเทิงฝ่ากมาเอาเหล็ก <laughs> นะครับวันนี้ นี่เราฝันหักแล้วนะครับ
ฝันอยู่แต่ว่าบ่เป็นเลข <laughs> ฝันว่าได้เก็บเห็ดซื่อ
เอาฝันได้ก็อยู่ อืมคือจะว่าฝันไปเอาเอาดูฟังดูเป็นไดเรื่องเล่า
ๆฝันว่าไปเก็บเห็ดไปหลายคนอยู่แต่ว่าเก็บเป็นกลุ่มไผกลุ่มมัน
อืม
มีสามกลุ่มมีแต่ผู้หญิงหมดได้เห็ดหลายหลายเห็ดละโงกงามคือหยังดอกตูมๆแหม
เจ้
อืมได้หลายคักเก็บใส่เก็บใส่กะตาได้เต็มตาพู้นแหล้ว
อืม
ไปสามคนเดะ
ไปสามคน
แม่นแต่ว่าอยู่เป็นกลุ่มไผกลุ่มมันแหม้
โอ ไปรับกันสามคนตัว
แต่อยู่อยู่เก็บอยู่ของไผของมันแหมแต่ว่าเป็น
อ๋อตัวไม่แขกเก็บเห็ดได้เห็ดละโงก
เห็ดละโงกทางพู้นก็มีคือกันเห็ดละโงก
อืม
เขาเจ้าก็เก็บคือกันได้แต่เห็ดละโงกหมดเต็มกะตาพู้นของข้อยเดะเต็มกะตา
เนาะ เออของเต็มตา
งามคักแม่น
ตัวพี่
มีแต่ดอกตูมๆงามคักงามแหน่ห่าจั่งว่าสะออน
ตัวดอกตูมเห็ดละโงก
แม่นเห็ดละโงก
อืม
เหลืองๆแหมเหลืองเหืออยู่
เจ้
แม่น
ฝันดีตัวนี้
งาม
นี่แหละเพราะว่าฝันเป็นเลขเป็นเบอร์
งามหลาย จักสิตีเป็นตัวใดเนาะ
<laughs> เจ้า เฮ้ยโว้ถามข่อยเนาะว่าเก็บเห็ดตีบ่ยากเลยแต่เก่าเขาว่านะ
เห็ดก็หาติ
เออเห็ดหาเห็ดหกก็ได้มันหอมันหอหีบเด้เห็นป่ะเก็บเห็ดบางคนเขาก็ตีห้าหกบางคนเขาก็ตีเจ็ดหกก็ได้
จักแล้วข้อยตีเป็นเลขบ่เป็นล่ะ
อืม เก็บได้เจ็บก็นั่นล่ะเจ็ดหกเจ็ดหกห้าหกประมาณนี้ล่ะตามตามที่เบิ่งมาของข่อยนะเก็บเห็ดละโงก
งามอีหลีงามงามมีแต่ดอกตูมๆ
อืมแล้วไม่แขกตั้งใจไว้ซื้อตัวใดเอาให้ว่าเก็บเห็ด
ข้อยเห็นเขาว่าเห็ด อั่นเห็ดก็เป็นห้าเนาะ
อืม
สิห้าหยัง
เห็ดละโงกก็หกนั่นล่ะเอาไปสั่นจ้ะบ่เห็นเป็นดอก
เจ้าตีข้อยติ
เออมันบอกก็เป็นสั่นล่ะเจ้าได้หามาแต่ข่อย
เห็ดห้าเห็ดหกติ
เออ
ก็สิห้าหกหกห้าบ่
ห้าหกหกห้าเจ็ดห้าเจ็ดหก
ส่ำนั้นแหล้วเลข
เออโอ้เฮาก็ตีห้าหก
สามคนแหมข้อยเมียข้อยสิตีว่าเห็ดก็ห้าผู้หญิงก็สามห้าสามห้าสี่ไปจั่งซั้นแหมข้อยว่า <laughs> ข้อยตีไปจั่งซั้นแหล้วของข้อยเดะนี่
อืม ตีเอาไม่ยิ่งว่าติ
อืมผู้หญิงสามคนสี่สามสามสี่บ่หรือจั่งใด
อืมมันก็จำนวนคนเนาะ
ข้อยก็มักอยู่เดะสี่สามสามสี่
ตามหลักเขาก็ตีเห็ดไปเลยนะเก็บเห็ดเขาก็ตีซั่น
เพราะข้อยก็ แม่นอยู่แต่ว่าข้อยก็มัก
อืม
ผู้หญิงเป็นนามสี่แม่นบ่มีสามคนนะข้อยก็ตีเป็นสี่สามสามสี่นะว่าเรื่องข้อยเดะนี่
เออ <laughs> เอาไอ้ว่าคัดดอกแล้วแต่เจ้าล่ะสี่สามสามสี่แต่ว่าหมอรวยก็ตีตามความฝันนำเรื่องเห็ดนำเนาะเพราะว่ามันเฮาไปเก็บเห็ดเฮาต้องเห็ดบ่แม่นว่าให้ไปตีเอาไอ้คนมันก็แม่นมันก็แม่นเด้อดอกแต่ว่า
อืม ตีนำเหรอ เอาก็ซั้นก็เห็ดก็ห้าผู้หญิงก็สามคนห้าสามสามห้าจั่งซั้น
อืม
สี่สามสามสี่นั่นล่ะเลขมันส่ำของข้อยข้อยสิตีส่ำนั้นอือ
เออ ของเจ้าเด้อเจ้าเตียวสั่นวะ
ข้อยตีแบบนั้นข้อยสิ
หาหัวไก่ตีตามสักคน
สี่สามห้าสามผู้หญิงสามคน
สี่สาม ห้าสาม
อืม
เอาเจ้าตีสั่นเนาะ
เออข้อยตีแบบนี้
ข้อยไก่ตีแบบสากลจังหน่อย
<laughs>
<laughs> ตีสากลมันได้เก็บเห็ดเก็บเห็ดสากลค่อยตีห้าหก
อืมนั่นน่ะ
เจ็ดห้าห้าหกแล้วก็เออเจ็ดหกซ้ำนี่ล่ะ
เออ ป๊าดมาหลายแท้
ก็บ่หลายมันสามคู่เลขเลขเห็ดเนี่ยแต่ว่าไม่แขกนะบ่ได้ไปตีเอาเห็ดไปตีเอาตัวตัวคน
บ่ ข้อยตี
มันเลยว่ามันเลยบ่แม่นเกี่ยวกับเห็ดน่ะนะ
ของข้อยตี เออเอาตีซั้น
อืมก็ลองเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี เด้อนะครับก็ปั่นประมาณนั้นล่ะตามหลักแล้วเก็บเห็ดเนาะแต่ว่าผู้เพิ่นฝันเพิ่นก็ว่าเพิ่นมักห้าสามสามห้า
เออไปเก็บ
แล้วก็สี่สามสามสี่
ไปเก็บเห็ดนำกันสามคนแหม
อืมครับ
ก็สิตีสี่สามกับห้าห้าสามนี่แหล้วเนาะ
อืม
ผู้หญิงก็นำสี่สามคนสี่สามสามสี่เห็ดก็ห้ามันไปเก็บสามคนก็สิห้าสามสามห้าข้อยสิตีไปของข้อยจั่งซี้นะมันสิจักมันสิเข้าบ่เข้าดอก
เออ อืมเดี๋ยวได้เขียนเรียกให้เอานะครับก็เขียนแล้วด้วยพี่น้องเลขนะครับตีก็ไม่แขกแล้วนะครับผู้เจ้าของความฝันเพิ่นตีสี่สามห้าสามนะครับเพิ่นว่าแม่ยิ่งเป็นสี่ไปสามคนเพิ่นก็เลยตีสี่สามเพิ่นว่าเฮ็ดห้าไปสามคนก็เลยสามห้าห้าสามนะครับแต่ว่าหมอรวยตีตามสากลเนาะคือส่วนใหญ่คนเก็บเห็ดเขาสิตีห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับก็แล้วแต่พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เรียกเอาเด้อนะครับอันนี้ก็เป็นความฝันของแม่แขกนะครับแม่แขกในเพิ่นมักสี่สามห้าสามมันว่าเดี๋ยวหมอรวยไปเถียงเพิ่นก็สิถูกเนาะ เอฟ ซี หายข้อหมอรวยเนาะ <laughs> ก็เลยให้เรียกเอานะครับ
อืม
ข้างบนเป็นของแม่แขกเอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับเลขออกแล้วผู้ใดสิถูกเด้อระหว่างหมอรวยกับแม่แขกเด้อนะครับหมอรวยนี่ตีห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดหกเด้อนะครับสำหรับเก็บเห็ดเด้อนะครับเห็ดละโงกอย่างเดียวนะน้องแม่แขกนะ
แม่นเห็ดละโงก
งามเลี้ยงบ่เลี้ยงคือขาว
เลี้ยงเอ้อเฮ้อพู้นแหล้ว
อ้าได้เต็มกระตานะ
เต็มกะตาเลย
แม่ฝันดีกันเลย
ไปสามคนแต่ว่า
ฝันแต่มีโชคเถอะฮะ
อยู่ ก็บ่ไกลกันเป็นเก็บผู้ละล็อกละล็อกนั่นนะสามคน
อืมประมาณนี้เด้อพี่น้องฝันเก็บเห็ดผู้ใดตีเห็ดเดี๋ยวได้ก็ลองเห็นต่างลองทักเข้ามานะครับอย่าฝ่าดามมารวยเด้อนะครับมันตีสัตว์แต่สิว่าจังไหนเนาะเคยตีจังซั่นไหมเก็บเห็ดไหมอืม
เอาก็
เจ้านี่เพนงานบ่ครับแต่เช้าเลยบ่
จักหน่อยสิบ่ทันรถอยู่
โอ้อยู่บ่ทันรถอ่ะ <laughs> นะครับมารถก็มาเที่ยวเพิ่น ถ่ายคลิปนะครับมาสวยจังหน่อย อืมแม่แขกเพิ่นก็แต่งตัวเรียบร้อยอยู่ก็ฝ่าวถ่ายนะครับ เอาสำหรับครับขอบคุณแม่แขกหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันแนวทางนะครับ ที่ หาฝันดีๆมาแบ่งปันพอใช้ท่านฝันบ่
ทันได้ฝัน
หรือเพิ่นบ่ฟัง
เดี๋ยวสิ เพิ่น เพิ่นว่าทันฝันล่ะมั้ง ถ้าเพิ่นฝันเพิ่นก็สิบอกแล้ว
อืม เด้อ
แม่น
เดี๋ยวจอบให้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
จอบอยู่ดอกงวดนี้
อืม อ้าว
เดี๋ยวสิจอบให้
เออจอบให้ได้สำหรับแนวทางของอันพอไส้นะครับพอไส้แล้วก็เขาสองงวดซ้อนแล้วเนาะ
เออ ว่างหั้นก็เข้าแต่บ่บอกผู้ใด
เออ
อืม
ว่าบอกเนาะพอไส้เนาะ
แม่น
จอบให้ได้ก่อนได้ยาวน้องคนเดียว
เดี๋ยวสิถามเพิ่น
เพิ่นขอสองงวดแล้วไหมนะครับ
แม่น
เอานะครับอสมมันก็ย่างอย่างบุไปไปมาม่าอยู่ <laughs> ว่าจะไปท้ายก็ไปท้ายดอก <laughs> เอาสำหรับครับสรุปนะครับว่าแนวทางเอามาแขกในงวดนี้นะครับกับ ฝันว่าได้เก็บเห็ดละโงกเด้อนะครับไปนำกันสามคนเป็นแม่ยิ่งนะครับ ตัวเพิ่นเจ้าของความฝันเพิ่นมักสี่สามห้าสามสามห้าเด้อนะครับ แต่ว่าส่วนหมอรวยตีฝันว่าได้เก็บเห็ดละโงกนี่เขาไม่แขกฝันเนี่ยได้กระเต็มกระต้านะครับผมก็ตีว่าห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดหกเด้อนะครับสำหรับฝันว่าเก็บเห็ด ส่วนใหญ่เขาเก็บเห็ดก็จะตีประมาณนี้นะครับแต่เจ้าของความฝันเขาก็บ่เถียงเพิ่นเนาะเถียงไปก็ถือเพิ่นให้ข้อเอา <laughs> พี่น้องก็สิให้หมอรวยนะครับก็ตามเพิ่นเด้อนะครับสี่สามสามห้านะครับส่วนขาลาพี่น้องหมอรวยตีซอยเด้อนะครับเอาให้โชคให้หมานเด้อนะครับแม่น้องแม่แขกวันนี้เฮงๆปังลำๆรวยๆสุขสุขคนขอบคุณแม่แขกหลายที่แบ่งปันแนวทางดีพี่น้องซี่งวดนี้เฮงให้หมานน้ำกันเด้อครับเด้อขอบคุณครับ พี่น้องพอดีนะครับพอวิทย์ ได้เต่ามาเด้อพี่น้องนะ ก็เลยว่ามาเบิ่งเลขเต่านะครับก็เลยมาเบิ่งเลขเต่า ให้ พี่น้อง เอฟ ซี นำ พี่น้องเห็นตัวใดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเลขเต่า เป็นตัวเลขบ่นะครับ ลองเบิ่งซอยกัน นี่ว่าสามศูนย์ถึง อืม ตรงมุมๆคือเลขสามแหละ อืมนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางเนาะ แต่เก่าเด็กเต่าพอวิทย์เลยมามันมักมีโชคเด้ ตอนเลยเด็กเต่าพอวิทย์ แต่ว่ามาเราเห็นตัวนี้เป็นเก้า เก้าศูนย์เด้อพี่น้อง เก้าศูนย์เก้าหกนะ ครับตัวนี้ น่าจะชัดเจน เก้าศูนย์เก้าหก อ้าวชกกันมาน้ำเลขเต้าพวิตเด้อนะครับ งามงามเก้าศูนย์เก้าหก นี่นี่เลยยังไม่อยากเจ้า <laughs> เห็นเต่ามาแล้วไม่เพิ่นแล้วมันอยากกินเต่าเพิ่นอีกเอ้ย